ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย ดีนี่ ออร์แกนิกซากุระ for newborn baby lotion และ baby oil เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวม แปด ชนิด น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรารีบไป
เราเลือกเนื้อยังไง
ก็คือให้เขาเลือกให้เพราะว่าแม่เอาของดี เนื้อสันแบบสันติดมันนิด
เนื้อสัน ติดมันนิดๆไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแข็งไม่อร่อยนะฮะ
ๆค่ะสะโพกไม่อร่อย
เนื้อนี่ปกติโลเท่าไหร่แม่
สี่ร้อย
สี่ร้อยแต่เวลาหมักแล้วตากแดดแล้วเหลือจิตเดียวอ่ะ
มันแพง มัน อย่างดี ค่ะอย่างดีค่ะ
แล้วเราต้องทอดอีกต้องหมักอีกมันก็ต้องโลละพันถูกแล้วแหละ
ใช่ ใช่
เริ่มจากอะไรก่อน
อันนี้คือน้ำตาลนะน้ำตาล
น้ำน้ำตาลทรายขาวต่างๆใช้เท่าไหร่คะอันนี้
น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวค่ะ สี่ทัพพี
สี่ทัพพีเนื้อกี่โล
เออ เนื้อห้าโลค่ะ
เนื้อห้าโลน้ำตาลสี่ทัพพี
อืม ค่ะ
อันนี้ซอสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์
ค่ะ โอเคนะหนึ่ง
อ่ะแม่ระวังระวังระวังแม่
สอง สามสี่แม่ก็อยู่
อันนี้น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์เลิศ
ค่ะสองสาม สี่
มาขยำเลย
ซุยซุยอย่างนี้เลยลูก
คุยๆอย่างนี้เลยนะแม่นะเออแค่นี้เองเหรอ
เอ อ อ่า ก็แค่นี้
ตายแล้วทำไมมันอร่อยขนาดนั้นล่ะแม
ไม่มีอะไร พ่อแม่ทำอร่อยไงแม่ทำอร่อยไง
่ โอ้เดี๋ยวมันคือพูดยากนะต้องบอกกับรสมือใครรสมือมัน
อ้าว ใช่ก็รสมือแม่ไง
พอหมักนี้เสร็จแล้วทำไงต่อแม่
ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็เอาให้มันเข้าๆกันแล้วก็โอเคแล้วก็จะไปตากเออ
ตากแดด ตากแดดนานไหมจ๊ะแม่
โอ้โหจนแห้งนู่นแหละลูกเดี๋ยวพัดลม
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าฝนมันตกเราทำยังไงให้มีแดดอ่ะ
ก็เอาใส่พัดลมเปล่า
อ่า
เออ
แต่วันนี้ฝนจะไม่ตกแน่นอนเพราะหนูปักตะไคร้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะแม่เอ
<laughs> คอยกระเด็นนะไม่รับประกันนะ
อเออ เออ เนี่ยหนูต้องยืนห่างๆเลยคอนเซ็ปต์ของหนูคือกระเด็นปุ๊บหนูกลับบ้านอาบน้ำแล้วแต่งหน้าใหม่
<laughs>
มันต้องมันต้องต่อยเนื้อด้วยเหรอแม่
ต่อยให้มันเจ็บปวดมันก็จะได้
แม่ไม่ได้โกรธใครใช่ไหมคะ
ไม่ได้โกรธค่ะให้มันนุ่ม
ให้มันนุ่มให้มันอร่อยตางๆเนาะแม่เนาะ
นุ่ม ใช่แล่้ว ค่ะ
นี่แหละเคล็ดลับก้นครัวคุณวันเขาล่ะค่ะ ชกไปเลยจ้า ชกให้เข้าเนื้อไปเลย พอได้ที่แล้วก็ยกไปตากฝั่งตรงข้ามร้านเลย แดดจะจัดแบบนี้ดีเลย แดดเดียวจบปิ้งค่ะ
ค่ะ
แม่แล้วมีคนเขามาซื้อไปทอดเองมีป่ะ
มี
ก็โลละพันเหมือนกัน
โลละพันเหมือนกัน
ทอดแล้วก็โลละพัน
โลละพันเหมือนกัน
งั้นก็หนูก็ให้แม่ทอดดีกว่าไหมล่ะ
ก็ใช่ไงลุงเปี๊ยกเป็นคนตากเพราะว่าแม่ไม่
เดี๋ยวลุงเปียกตากเดี๋ยวบุโกะให้กำลังใจลุงเปียกเองนะคะลุงเปียกตากเลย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 แล้วถ้าเกิดตากเยอะก็คือปกติแดดดีๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็ก็เสร็จแล้วแหละหนูว่า
<laughs> โอ้ย ใช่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 
แห้งมากมันจะไม่อร่อยใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
งั้นแม่เก็บเลยแม่เก็บเลยงั้นเพราะว่าเดี๋ยวพอแห้งมากมันไม่อร่อยนะแม่เนาะเราจะทอดกันมันจะไม่นุ่มนะ
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงเปียกตากนะแม่ ทนแดดไม่ไหว
แม่อย่าว่าแต่แม่เลยหนูต้องไปแล้วเหมือนกันนะคะเออเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในทอดเนื้อกันดีกว่าค่ะดิฉันทนไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
มา
เดี๋ยวแม่กลับมาก่อนเอียงวะและเนื้อที่ตากได้ที่แล้วเนี่ยจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะเขาก็จะเอามาตัดให้เป็นแผ่นเล็กลงก่อนจะทอดขายราคาก็อย่างที่บอกไว้ขีดละหนึ่งร้อยบาทโลละ หนึ่งพัน คุณวันเขาบอกว่าอยากจะให้บุ๊กและคุณผู้ชมได้ลองลิ้มชิมเนื้อแดดเดียวที่เพิ่งทอดออกจากกระทะใหม่ๆกินกับข้าวเหนียวนะคุณ The best ที่สุด
นี่ หืม
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs>
อย่างนี้ส่งเมืองนอกเหรอแม่
เอออย่างนี้เขาเอาไปแบบนี้เขาไปทอดเอง
ส่งไปขายประเทศอังกฤษแล้วก็
อืม
ไปแถบตะวันออกกลางใช่ไหม
ค่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
แบบที่ตากแล้วเนี่ยสามารถแช่เย็นเก็บไว้กินได้หลายวันค่ะไม่ต้องทอดวันเดียวเป็นกิโลก็ได้เปลืองคุณวันแกว่างั้นแล้วที่ร้านรับประกันความสดใหม่เพราะทำไม่เยอะจะทำเฉพาะพอขายวันต่อวันตากวันนี้ขายพรุ่งนี้ใครอยากจะกินต้อง pre-order ก่อนนะจ๊ะเขาถึงจะทำให้แต่ถ้ามาหน้าร้านได้กินชัวร์จะราดข้าวหรือสั่งเป็นขีดกลับบ้านก็พอมีขายจ้า
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอย
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราขอมอบน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราเด็กสมบูรณ์รสชาติกลมกล่อมเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูเฉลิมฉลองในทุกๆเทศกาลเด็กสมบูรณ์ทำรับรองว่าดี
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละแม่
ของแม่เจ็ดสิบห้าจะเจ็ดสิบหกแล้วค่ะ
โอ้ยยังสวยอยู่เลยทำไมหน้าผมเป๊ะจังเลยอ่ะแม่
เจอ อะไรอ่ะแม่เป็นช่างทำผมนะคะใช่
หรอถึงว่าแต่งองค์ทรงเครื่องเองได้เลย
<laughs> ใช่เออ
เคล็ดลับความสวยของเรานอกจากแต่งหน้าผมเองได้แล้วเขาบอกว่าแม่มีเคล็ดลับมีน้ำผักของตัวเอง
นี่ไงที่แม่กินเมื่อกินทุกวันเออนี่แหละแม่สวยเพราะอันนี้
จึง
อืมในนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย
อย่าหายใจมีผักอย่างเดียว
ก็ ผักสวนครัวที่มาผัดแกงนี่แหละ
เออใช่ใช่ใช่
หรอ แม่กินวันละแก้วเหรอ
นี่แม่กินวันละแก้วนี้
เออ นี่แม่กินแก้วนี้
แม่กินแก้วนี้เลย
กินไปแล้ว
กินทุกวัน
เดี๋ยวหนูจะชิมนะหนูจะชิม
เออ
เปิดน้ำรอเลยจ้ะ
เดี๋ยวเปิดน้ำรอ
เอาแม่กินโชว์หน่อยแม่กินหน่อย
ก็ มากินแล้วอ่ะ
แม่กินแล้วกินอีกสิเออ
ก็กินโชว์อ่ะ เออ
รสชาติเป็นไงครับแม่
ไม่อร่อย
พอไหวอ่ะหนึ่งช้อนนะคะเอาแล้วนะ
อร่อย
โหหมดขวดเลยน้ำอ่ะ
นาน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
น้ำหมดขวดเลย
แข็งแรงแน่นอน
เยี่ยมเลยค่ะ อยากจะบอกคุณผู้ชมเหลือเกินว่ามันคือน้ำสมุนไพรที่เจ้มจนมากๆ ประโยชน์เยอะเวอร์ คุณวันบอกกินวันละแก้วใหญ่ๆ แข็งแรง ซึ่งญาติๆที่มาช่วยขายของก็ได้น้ำสมุนไพรนี่แหละเป็นยาชูกำลังชูใจ ทำงานกันลืมอายุเลยทีเดียว พี่พีบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยปั่นขายที่ร้านด้วย แต่ลูกค้ากินไม่ไหว ขอบาย ทีมงานก็เลยขอลอง อะ อย่างที่เห็นค่ะ ไม่ไหวจริงๆ ถึงว่าคนที่ร้านนี้แข็งแรงอยู่ขายของคู่แฟลตดินแดงมาเป็น สี่สิบ ปีแล้ว เพราะน้ำสมุนไพรนี้แหละ
อยู่แฟลตดินแดงมากี่ปีแล้วแม่
อ๋อมาสี่สิบปีแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทุบแล้วเหรอแฟลตดินแดง
สี่สิบ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ทุบแล้ว
ทุบแล้วก็คือสร้างใหม่
สร้างใหม่
สร้างใหม่
แล้วก็ให้คนอยู่เหมือนเดิมถูกต้องไหม
ก็อยู่เหมือนเดิม
อ๋อก็คือแค่ renovate นั่นแหละถูกต้องไหม
ใช่ใช่แต่แม่ก็
แต่แต่ร้านค้าเราก็จะไม่ได้มีวิถีชุมชนแบบนี้ก็จะไม่มีแล้ว
ร้านค้าไม่มีแล้วนะ
ตอนนี้จะไม่มีแบบนี้แล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มี
ถ้าเขาทุบปุ๊บก็คือเขาก็จัดการใหม่หมดเลย
นี่ตรงนี้นะเขาก็เอาคืนแล้ว
หมดใหม่ เอา
แล้วเราจะไปขายตรงไหน
ก็คิดว่าจะไม่ไม่ได้ทำ
ก็ไม่ ไม่ขาย
ไม่ทำ
ก็จะหยุดแล้ว
ก็ต้องไปอยู่บ้านใครบ้านมัน
หยุด
ก็ซื้อบ้านสำรองไว้แล้ว
อืม
โธ่
โอ้ใช่ไหม
พี่แล้วเราเอาตรงคือแฟลตดินแดงมันเป็นตำนานเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่มานานตลาดตอนเช้าเดินซื้อข้าวซื้อของขายของกินเนี่ยมันเป็นตำนาน
ใช่ มันมันสบายมันดีปลอดโปร่งดี
ใช่แล้วอย่างของกินอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยพี่ข้าวแกงหนูพูดตรงๆเลยนะแม่
ค่ะ
จะหากินอร่อยอร่อยยากและที่สำคัญคือราคามันต้องจับต้องได้รู้สึกยังไงเดี๋ยวเราจะไม่ได้ขายแล้วเพราะเขาจะทุบแล้ว
ใช่ใช่
หยุด
ก็ต้องต้องหยุดตรงนี้ ก็ต้องทำมาหากินอย่างอื่นไป
อืม
อย่างแม่แม่ก็พักได้แล้ว
อืมแล้ว
พักแล้ว
เออ
พี่อ่ะ
ไม่นะไม่ทำแล้วเหนื่อย
ไม่พักเราก็มีอะไร
เออ
เออหาทำอย่างอื่นดิ
ของเขา อืม
เราก็จะทำอย่างอื่นแล้วให้
ใช่
เออ
มันเป็นจบที่ตรงนี้
ใช่
ใช่ให้จบ
เลย
ใช่
ที่รุ่นแม่ไปเลย
ให้มันมาจบที่รุ่นแม่เป็นตำนาน
จ้า
เออ
ที่แฟลตดินแดงไปเลยถ้า
จ้า
ใช่
ใครคิดถึงต่างๆก็ถือว่าเก็บเป็นความทรงจำดีๆไป
ใช่ ใช่
ก็มาซื้อมาอุดหนุนกันภายในปีหน้าก็แค่นั้นแหละ
ใช่ แค่นั้นแหละ
ก็คือมีเวลาที่ให้ขายถึงแค่ปีหนึ่ง
ก็นั่นแหละ
เออ
อืม
สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
พ่อพี่เดินมาแล้วพี่ก็เลยถามเขาว่าพ่อ สิ่งที่ทำให้เนี่ยไปแจกทานเนี่ยพ่อได้ไหมเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็พยักหน้าก็ยื่นเงินให้เราไว้หกร้อยเราก็กราบเขาอีกทีเขาก็ไปเลยพี่จะทำประมาณแปดสิบชุด
อืม
ถึงหนึ่งร้อยหมดทุกวันไม่พอคนก็ลำบากอะนะก็มีข้าวมีกับเผ็ดกับจืด
อุ้ยใส่สองอย่างเลยเหรอ
ก็เป็นเราเราอยากกินกับข้าวกี่อย่าง
สองอย่าง
อ่ะถูกต้องงั้นก็ใส่เลยอ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเลยทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับเราจะทำต่อไปอีกนานไหมพี่
ก็จนกว่าร้านจะปิด
ตลาดสดพระรามสี่